สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาอาบน้ำให้สองสีพี่น้องนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ พี่บัวรูปหล่อมากครับโอ้ นอนอาบน้ำให้คุณพ่อนะคะจะนอนให้คุณพ่ออาบน้ำให้นะคะ พี่บัวส่วนนู่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเล่นอยู่นะคะแม่แม่จ๋ากำลังเล่นอยู่นะคะพี่บัว นิ่งๆลูกนิ่งๆเดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้แป๊บนะครับ ไหน <laughs> อ่ะจะกินน้ำด้วยหรือเปล่านั่น เอ้ยครับก่อนยังไงครับครับครับไหนขอกล้วยยังไงขอกล้วยยังไง โอ้โหดูอาปากกว้างๆโชว์งาโลโล งาสวยๆโชว์แม่ๆเลยนี่ไหนนี่ไหน <laughs> อ่ะถูกใจนะคะ นอนอาบน้ำนะคะ ให้คุณพ่ออาบให้โอ้โชว์งาสวยๆเลยนะคะ แม่ๆจะอาปากกว้างๆโชว์สักหน่อยนะ โอ้พี่บัวมีความสุขนะคะ ดูตัวเล็กของเรา <laughs> น้องบัวพลอยนะคะเด็กน้อยเด็กน้อยอยากเล่นดินเด็กน้อยอยากเล่นดินเอา อาบน้ำเสร็จอยากเล่นดินนะคะ เล่นดินต่อ ว่าไงพี่บัว โอ้ย นั่งให้คุณพ่ออาบน้ำให้นะคะ อู้ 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 โอ้ถูกใจถูกใจนะคะ ได้อาบน้ำเย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำเลยนะคะ ว่าไงพี่บัว จะลุกไม่ลุกขึ้นไหมลุกขึ้นไหม ลุกไหมครับ โอ้ ไหน โอ้โหโชว์ฟันสวยๆงาขาวๆนะคะ อ้าปากรออะไรลูกอยากกินน้ำ ดูท่านั่งนะคะ ดูท่านั่งของพี่บัวนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> อ่ะขึ้นมาลุกขึ้นมา มาลุกมา ขึ้นมาลุก ไม่อยากลุกไม่อยากลุก <laughs> ให้ลุกไม่อยากลุกนะคะพี่บัว อู้ อู้อู้อู้ อู้ ลุกขึ้นอึบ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  เดี๋ยวมีรางวัลมาตบท้ายให้นะคะ เด็กๆสาวสวยของเราว่าไงลูก อ่ะปุ๊บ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 ก่อนอ่ะจุ๊บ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 ก่อน อ่ะจุ๊บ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 ก่อนจุ๊บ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 ก่อน <laughs> อะไรลูกอะไร ลูกสาวลานี่ ชอบเล่นน้ำ อ่ะ อ้อนจะขออะไรพ่อนี่ ถูกใจ ทั้งอาบทั้งถูไปด้วยนะ โอ้ยดูผิวสวยมากเลย โอ้ยโอ้ยดูท่ายืนนะคะแม่แม่คะดูท่ายืนนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ โอ้ย ยืนดีๆก็ได้ลูกดูนะคะ แม่แม่จ๋าดูเอาเถิดนะคะดูเอาเถิด <laughs> โอ้ย ดูพุง <laughs> กดไม่ลงเลยกดไม่ลงเลย ความสนไม่มีใคร เกินนะคะความสน เออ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 เอาที่สบายใจลูกเออเออเออ เออเออ เออโอ้ดูนะคะแม่แม่จ๋าแม่แม่ดูเอาเถิดนะคะดูเอา อ่ะอ่ะ ลงไปทางนั้นค่ะทางนั้นเดินได้ ดูตรงนั้นแสงจูเนาะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกใจถูกใจ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเอาที่สบายใจเถิดลูกเอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะโอ้ยชอบมากเลยได้อาบน้ำนี่ได้เล่นน้ำนี่ของชอบเลยนะคะของชอบน้องบ่อพลอยเลย <laughs> โอ้ยดูนะคะเด็กน้อย เอาที่สบายใจเลยลูกเอาที่สบายใจเลยค่ะ ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้อย่ากอดแม่อย่ากอดแม่นะคะดูแววตา <laughs> จุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะถอดหมวกแม่จะถอดหมวกแม่ทำไม หนูจะถอดหมวกแม่โอ้ยกระเป๋ามาค้นกระเป๋าอีกนู่นไอติมอยู่ในกระติกนู่น โอ้ย ดูนะคะเด็กน้อย <laughs> อู้อะไรจะกินอะไรจะเอาอะไรจะกินอะไรคะคนสวยจะเอาอะไรคะคนสวยโอ้จุ๊บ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  ดูนะคะแม่แม่ความสนของเด็กน้อยความสนของเด็กน้อย <laughs> ความสนของเด็กน้อย เอาดูนะคะ ขั้นเขียวบ่ฮือขั้นเขียวบ่นี่ ขั้นเขียวบ่ลูก เอาดูทำนะคะแม่แม่จ๋าดูทำ ดูน้องนางนะคะ <laughs> ความสุขเล็กๆของน้องบ่อพลอยค่ะ <laughs> เอาเลยลูกเอาที่สบายใจเลยค่ะเอาที่สบายใจเลยลูก เดี๋ยวมีไอติมตบท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวมีไอติมตบท้ายจ้า จูจูแตงโมแตงโม จะเล่นนะคะอยากเล่นเด็กน้อย อ่ะพอแล้วละมั้ง พอแล้วปะ เออ <laughs> คัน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  คันคันนะ พอแล้วเดี๋ยวพ่อเอาไอติมมาป้อนเดี๋ยวพ่อเอาไอติมมาป้อนนะคะ ความสุขเล็กๆของสองพี่น้องนะคะ ความสุขเล็กๆจ้าความสุขเล็กๆนะคะ สามเหลี่ยมก็มาแล้วนะคะแม่จ๋าสามเหลี่ยมมาแล้ว เดี๋ยวตบท้ายด้วยไอติมนะคะเดี๋ยวตบท้ายด้วยไอติมหวานๆเย็นๆเลย ดูนะคะความสนไม่มีใครเป็นสองรองใครจริงๆนะคะแม่จ๋าดูเอาเถิดนะคะโอ้ยขั้นเขียวแหง โอ้ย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 ขั้นเขียวแหง ไปไอติมใครอยากกินไอติมยกมือขึ้นใครจะกินไอติม คนไหนจะกินไอติมยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้นก่อน อ่ะ ดูนะคะแม่แม่จ๋าดูเอาเถิดอย่าไปดึงหางนะลูกนะ อ่ะพี่บัวติดใจแล้วนะคะตอนนี้พี่บัวติดใจแล้วจ้า อ่ะใครจะกินไอติมยกมือก่อนใครจะกินไอติมจ้าก่อนจ้าสวยๆด้วยจ้าสวยๆนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่นิวนะคะ ไอติมแตงโมนะคะเอามาฝากน้องทั้งสองนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าอ่ะตอนนี้พ่อควานนะคะเอามาป้อนจ้าก่อนจ้ายังไงจ้าก่อน อ่ะสวยๆโอ้ยเล่นน้ำเสร็จนะคะอ่ะยังไงลูกยังไงยังไงจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิวแล้วพ่อให้กินเถอะพ่อ
นี่ฝึกแล้วบ่ครับนี่
หิวหิวหิว ค่ะ
เขาควานฝึกแล้วบัด
จ้า
ฝึกแล้วนะ
จ้าจ้า
เว้าได้แล้วนะเว้าได้ละ
ถูกใจบ่เป็นหยังค่ะ
เว้าแล้วนี่
ค่ะ
มากินไอศครีมมานี่
จ้าจ้าไอติมแตงโมค่ะของมากของมาก
เอามาแล้ว
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนยังไงสวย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 โอ้โหหิวนะคะทำได้ทุกอย่างนะคะ
คือผิวสวยแท้ฮะ ผิวสวยเนาะ
ขอแต่ให้มีไอศครีมมาล่อนะคะ
แขวมีวะนี่แขวมีแล้ววะนี่
<laughs> มีแล้วค่ะ 3 ขวบ 11 เดือนค่ะ
3 ขวบแล้ว เล็กน้อยอยู่เนาะ
<laughs> เด็กน้อยจ้ะกำลังดื้ออ่ะแบ่งพี่บัวด้วยพี่บัวครับก่อนขอบคุณพี่นิวนะคะอู้ ผู้บ่าวเสียงแตกแล้วนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณ
เว้าลาวได้อยู่บ่ครับเว้าลาวใส่ก็ได้
ค่ะ
เขาบ่เรื่องอยู่ภาษาอีสาน
<laughs>
ปกติเว้าช่วยบ่
เว้าค่ะก็บอกช่วยใส่
เล่าเว้าทั่วแล้ว
<laughs> อ่ะ ครับครับก่อนครับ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 โอ้โหขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นิวนะคะ ครับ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 รอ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 ลูก โอ้โห โอ้ยโอ้ยทางนี้โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวรอไอ้พ่อเร็วเร็วพ่อมาป้อนทางนี้ <laughs> พ่อหิวแล้วพ่อหิวพ่อเอามาป้อนให้หนูหน่อยพ่อโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วหิวมากหิวมาก <laughs> หิวหิวเห็นคุณพ่อไปป้อนแต่พี่บัวอ้าวพี่บัวล่วงแล้วล่วงจากปากเอาไม่กล้าเก็บนะคะพ่อป้อนยังไงล่วงจากปาก
อันนั้นตัวผู้บ่ครับ
จ้า
เจ้าขวบตัวนั้น
อันนั้น15 ปีแล้วค่ะ
ปานวัยรุ่นแล้ว
เอาหิวหิวดูหิวพ่อหนูหิวหนูหิวนี่กอดไว้เลย
เลี้ยงมาแต่น้อยบ่ครับ 15 ปี
กอดไว้เลยจ้า อุ้ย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 
เลี้ยงพร้อมพอแล้ว
กอดพอแล้วพอแล้วลูกโอ
เลี้ยงพร้อม้ลูกแล้ว
กอดพ่อไว้เลยนะคะได้กินไอศครีมแตงโมนี่ติดใจค่ะติดใจ <laughs> โอ้ยถูกใจดูนะคะโยกรอเลยโยกรอค่ะโยกรอ อ่ะไปป้อนพี่บัวก่อน อาจ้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 าโอ้โหน่ารักมากมากอาจ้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 าก่อนจ้าก่อนสวยๆก่อนสวยๆไม่งั้นไม่ได้กิน อ่ะ โอ้กอดพ่อไว้แน่นๆนี่ไอศครีมเป็นเหตุสังเกตดูได้นะคะ <laughs> โอ้อาปากรอเลยนะคะพี่บัว อ้าปากรอเลยขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่นิวมากๆนะคะ สนับสนุนเป็นค่าไอศครีมแตงโมให้เด็กๆของเราในวันนี้นะคะ <laughs> อุ้ยถูกใจถูกใจดูนะคะถูกใจถูกใจถูกใจเด็กน้อย3 ขวบนะคะ อุ้ยอุ้ยสามเหลี่ยมมาแล้วถ้าสามเหลี่ยมก็มานะคะ มาแล้วมาแล้วหนูหิวหนูหิวพ่อเร็วๆหน่อยทำไมชักช้า ไม่โดนใจวัยรุ่นเลยทำอะไรชักช้าเนี่ย
เที่ยวเนาะ
<laughs> อุ้ยหิวหิวเร็วๆหน่อยอุ้ยอุ้ยทางนู้นก็หิวพี่บัวก็ขอพี่บัวก็ขออ่ะจ้าก่อนจ้าก่อนจ้ายังไงจ้าก่อน ไม่เอาไม่สวยจ้าจ้า <laughs> อ้ำ <laughs> อร่อยไหมคะอุ้ยอร่อยติดใจเลยโอ้ยจะเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้อีกเดี๋ยวพ่อเอามาให้อีกนะคะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายแมนค่ะ <laughs> ติดใจเลยติดใจ <laughs> อ่ะแบ่งพี่บัวบ้างลูกแบ่งพี่บัวบ้างอุ้ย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 เดี๋ยวพ่อมาป้อนนะคะอุ้ยอุ้ยพ่อให้หนูบ้างให้หนูด้วยหนูกินเยอะแล้วลูกแบ่งพี่บัวด้วยแบ่งพี่บัวด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยพ่อเร็วๆหน่อยเร็วๆหิวแรง อ่ะจะหมดแล้ว <laughs> อุ้ย
ก็คักว่าลูก
จ้าจ้า โอ้ยพี่บัวก็ขออีกแล้วพี่บัวขออีกแล้ว
ลูกเสียใช่ไหม
<laughs> อ่ะจ้าก่อนยังไงจ้าก่อนอุ้ย เอาไม่สวยเลยอุ้ยพ่อ <laughs> หนูหิวแรงน่ะ
มา
หนูหิวแรง
เอ้านั่นใหม่ไอติมอยู่ทางไหน
ถอดออกแล้ว
บ๊อบไม่เป็นไรค่ะ
มันถอดออก
ไม่ไอติมอยู่ทางไหนถอดออก
ถอดออกแล้ว
<laughs> ถอดไม่ออกค่ะ
อ๋อ
จ้า
โอ้แล้วเขาก็น่ารักดีเนาะ
โยกรอใหญ่เลยนะคะติดใจไอศครีมแตงโมนี่ ไอศครีมเป็นเหตุ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้ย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 พ่อแบ่งหนูด้วยแบ่งหนูด้วยอ่ะครับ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 โอ้พี่บัว
ถ่ายรูป ใช่
<laughs> สามเหลี่ยมก็อ้อนมาแล้วนะคะอ้อนพ่ออันไหนหมดหรือยังไอศครีม สุดท้ายละ สุดท้าย3 รอบแล้วยังไม่เห็นหมดสักที
หนูหยานบ่หนู
อ่า
หนูกลัวไหม
<laughs> จ้าก่อนจ้าสวยๆไม่เอาสวยๆ โอ้โหขอบคุณพี่นิวนะคะ
โห
สนับสนุนเป็นค่าไอศครีมนะคะไอศครีมแตงโมให้กับ น้องๆนะคะอู้ติดใจพ่อกอดพ่อไว้กอดพ่อไว้อู้
เป็นในดอกโมถึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกอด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 หมดแล้วบีแล้วบีแล้วบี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 
ใช่เขาไม่รู้จักพี่
ไปใครจะรู้เขาไป
ง่ายเง่าเหรอตัว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องบ่อพลอย Family นะคะอ่ะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกแล้วโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเอ้ยโยก อ่ะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโยกโยกโยกโอ้ยไอศครีมเป็นเหตุสังเกตดูนะอ้าวพี่บัวจะดำแล้วนะคะพี่บัวจะดำเอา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 โอ้ยตายแล้วไอติมหมดก่อนไอติมหมดก่อนโอ้ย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 หมดแล้วลูกดู